ซาอุดีอาระเบียในมุมที่คุณรู้จักเป็นแบบไหน รู้หรือไม่ซาอุดีอาระเบียกำลังสร้างขุมทรัพย์ใหม่ที่ไม่ใช่แค่การพึ่งพาน้ำมันอีกต่อไป ซาอุดีอาระเบียกำลังจะไปในทิศทางไหน อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ Wealth Story อี พี นี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
คุณผู้ชมคงคุ้นภาพของซาอุดิอาระเบียในฐานะอาณาจักรน้ำมันนะคะ ซึ่งร่ำรวยมาจากการส่งออกพลังงานหลักของโลกมานานหลายสิบปี จนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจแต่ระดับ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามสิบสาม ล้านล้านบาท แต่ใครจะไปคิดนะคะว่าซาอุดิอาระเบียกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ พลิกโฉมตัวเองจากผืนทะเลทรายสู่การเป็นเมืองแห่งอนาคตและกำลังสร้างขุมทรัพย์ใหม่ที่ไม่ใช่แค่น้ำมัน ก่อนที่เราจะเดินทางไปดูเมืองแห่งอนาคตของซาอุดิอาระเบียนะคะ อยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูจุดตั้งต้นของการเป็นมหาอำนาจน้ำมันของซาอุดิอาระเบีย และบทบาทต่อเศรษฐกิจของประเทศก่อนค่ะการค้นพบน้ำมันเชิงพาณิชย์ครั้งแรกในซาอุดิอาระเบียนั้นเกิดขึ้นที่บ่อน้ำมันดัมมาม Number Seven นะคะ ในวันที่ สาม มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เลยค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศนี้ไปตลอดกาล จากเดิมนะคะที่เป็นเศรษฐกิจพึ่งพาการค้าและการแสวงบุญเป็นหลัก ก้าวขึ้นสู่ยุคแห่งพลังงาน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะ อุตสาหกรรมน้ำมันได้กลายเป็นหัวใจแล้วก็กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจซาอุดิอาระเบียโดยเฉลี่ยแล้วนะคะในช่วง สอง ทศวรรษที่ผ่านมาน้ำมันคิดเป็นสัดส่วนสูงถึงประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ และเป็นรายได้หลักของรัฐบาลประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เห็นได้ชัดเลยว่าซาอุดิอาระเบียนั้นผูกติดอยู่กับราคาน้ำมันโลกมาโดยตลอด หลายสิบปีที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียร่ำรวยและมีอิทธิพลอย่างมากจากน้ำมัน แต่ว่าการพึ่งพาน้ำมันเพียงอย่างเดียวก็เหมือนการวางไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวกันนะคะ เนื่องจากราคาน้ำมันโลกผันผวนหนักมาก กระแสโลกก็กำลังมุ่งไปสู่พลังงานสะอาด ทำให้ซาอุดิอาระเบียตระหนักได้ว่าถ้าไม่ปรับตัวตอนนี้ก็อาจจะตามโลกไม่ทันในท้ายที่สุดนี่เองจึงเป็นที่มาของวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย สองพันสามสิบ นะคะ หรือว่า SAUDI VISION สองพันสามสิบ แผนยุทธศาสตร์ที่ทะเยอทะยานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ เป้าหมายไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจค่ะ แต่ว่าคือการสร้างสังคมที่มีชีวิตชีวา เศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรือง และเป็นประเทศที่ทะเยอทะยานอย่างแท้จริง เมกะโปรเจกต์หลายด้านของซาอุดิอาระเบียอาจจะทำให้ใครบางคนมองว่าเป็นแค่ฝันหรือเปล่านะคะ ข้อมูลล่าสุดค่ะมองว่าความฝันของซาอุดิอาระเบียมีความคืบหน้าอย่างน่าทึ่ง มีรายงานนะคะว่าตัวชี้วัดในปี สองพั พันยี่สิบสี่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กำลังไปได้สวยทีเดียวค่ะ หรือสำเร็จเป้าหมายตามที่ตั้งใจไว้ถึงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือ จี ดี พี จากภาคส่วนที่ไม่ใช่น้ำมันตอนนี้คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งซาอุดิอาระเบียตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ หัวใจหลักของ Vision สองพันสามสิบ ก็คือ เมกะโปรเจกต์ ค่ะ ที่เหมือนจะหลุดออกมาจากหนังไซไฟยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ โครงการเหล่านี้ไม่เพียงแค่ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก แต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตที่แตกต่าง โครงการที่โดดเด่นที่สุดก็คือ NEOM นะคะ NEOM เนี่ยเป็นเมืองอัจฉริยะมูลค่าสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สิบหก ล้านล้านบาท แนวคิดสำคัญก็คือการเป็นเมืองยั่งยืนใช้พลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน NEOM จะมีโครงการย่อยที่น่าทึ่งชื่อว่า The Line ค่ะ เป็นเมืองแนวเส้นตรงไร้รถยนต์และถนนนะคะ ซินดาลาเกาะหรูหราสำหรับนักท่องเที่ยวระดับไฮเอนด์ โตรจีนารีสอร์ทภูเขาหิมะกลางทะเลทรายที่สามารถเล่นสกีได้จริง และออกซากอนเมืองอุตสาหกรรมลอยน้ำแห่งแรกของโลก มีรายงานนะคะว่าเมกะโปรเจกต์เหล่านี้มีการใช้จ่ายไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทนะคะ เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของ NEOM และนั่นก็เปิดโอกาสมหาศาลสำหรับนักลงทุนต่างชาติด้วยการยกเว้นภาษี ฟรีภาษีนิติบุคคล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และกฎระเบียบที่คล่องตัวนอกจาก NEOM แล้วนะคะ ซาอุดิอาระเบียยังมีโครงการยักษ์ใหญ่ด้านอื่นๆอีกด้วยนะคะ เช่น ควิติยาที่ตั้งเป้าหมายเป็นเมืองหลวงแห่งความบันเทิง และกีฬาของโลก หรือ Red Sea Project ค่ะ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงหรูหราและยั่งยืน และดิริยาการฟื้นฟูแหล่งมรดกโลกให้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวระดับโลก ทั้งหมดนี้ค่ะกำลังจะกลายเป็นขุมทรัพย์ใหม่ที่ไม่ใช่น้ำมันแผน Vision สองพันสามสิบ ไม่ได้เน้นแค่โปรเจกต์ขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่ายังเป็นการลงทุนเพื่อกระจายความมั่งคั่งไปยังภาคส่วนอื่นๆอย่างจริงจัง และต้องการลดการพึ่งพาน้ำมันอย่างแท้จริง การท่องเที่ยวและบันเทิงกำลังกลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมดาวรุ่งของซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวถึง หนึ่งร้อย ล้านคนต่อปีนะคะ ที่น่าทึ่งคือพวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ก่อนกำหนดถึง เจ็ด ปีนะคะและมีการลงทุนมหาศาลทั้งสวนสนุกโรงภาพยนตร์ กิจกรรมบันเทิง ซึ่งคาดว่ารายได้ในภาคบันเทิงนี้จะสูงถึง สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ ส่วนเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซาอุดิอาระเบียก็กำลังเดินหน้าสู่การเป็นเทคโนโลยีหับระดับโลก มีการลงทุนใน เอ ไอ Internet of Things ห้า จี รวมถึงการสร้างศูนย์นวัตกรรมต่างๆ เพื่อดึงดูดเทคโนโลยีและบุคลากรระดับโลกนอกจากนี้นะคะยังพัฒนาโลจิสติกส์เพื่อให้ประเทศกลายเป็นศูนย์กลางเพื่อเชื่อมโยงการค้าและไม่ลืมเรื่องพลังงานสะอาด โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานหมุนเวียนภายในปี สอง พันสามสิบ อีกด้วยเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่เหล่านี้นะคะก็คือพลังขับเคลื่อนจาก Public Investment Fund หรือว่าตัว พี ไอ เอฟ ค่ะเป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติซาอุดิอาระเบียที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการกว่า เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามสิบ ล้านล้านบาทนะคะนี่เป็นเครื่องยนต์หลักในการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พี ไอ เอฟ นั้นลงทุนหลากหลายอุตสาหกรรมตั้งแต่เทคโนโลยีระดับโลก เช่น Uber หรือแม้แต่บริษัทเกมดังๆ ไปจนถึงโครงการยักษ์ใหญ่ภายในประเทศกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจกรรมการลงทุน เพื่อเป็นการสนับสนุนการเติบโตและกระจายความเสี่ยงเศรษฐกิจของซาอุดีอาระเบียที่สำคัญนะคะ ซาอุดิอาระเบียยังเสนอแรงจูงใจพิเศษสำหรับนักลงทุนต่างชาติ อย่างเช่นการอนุญาตให้ต่างชาติเป็นเจ้าของกิจการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการยกเว้นภาษีนิติบุคคลในเขตเศรษฐกิจพิเศษ กฎระเบียบง่ายขึ้นเพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ ซึ่งตอนนี้ก็มียอดของ เอฟ ดี ไอ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกเหนือจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงอุตสาหกรรมดั้งเดิมแล้วนะคะ ซาอุดิอาระเบียยังมองไกลไปถึงเทคโนโลยีควอนตัมด้วย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช่เพียงแค่จะพลิกโฉมซาอุดิอาระเบียประเทศเดียวนะคะ แต่อาจจะพลิกโฉมโลกใบนี้ทั้งใบเลยก็ได้ ซาอุดิอาระเบียประกาศชัดเจนนะคะว่าต้องการเป็นผู้นำในด้านนี้โดยเฉพาะควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาที่ซ้ำซ้อนเกินกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปจะสามารถทำได้ อย่างเช่นซาอุดิอารามโกนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียค่ะ ได้จับมือกับทาง Pasqal ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีควอนตัมจากฝรั่งเศส ติดตั้งควอนตัมคอมพิวเตอร์เครื่องแรกในประเทศ อารามโกยังร่วมมือกับ ไอ บี เอ็ม เพื่อตั้งศูนย์นวัตกรรม ศึกษาศักยภาพของควอนตัมคอมพิวเตอร์ในอุตสาหกรรมพลังงาน และอุตสาหกรรมอื่นอีกด้วย ขณะที่ NEOM นะคะ เมืองแห่งอนาคตของซาอุดิอาระเบียที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไปร่วมมือกับอาร์คิดนะคะ เพื่อพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยใช้เทคโนโลยีควอนตัมปกป้องเมืองอัจฉริยะแห่งนี้จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ซับซ้อนซาอุดิอาระเบียไม่ได้เน้นแค่การนำเข้าเทคโนโลยีค่ะ แต่ว่ายังให้ความสำคัญกับการสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ด้วย มหาวิทยาลัยชั้นนำของซาอุดิอาระเบียหลายแห่งนะคะ อย่างเช่น King Fahd University of Petroleum and Minerals และ King Abdullah University of Science and Technology นะคะ ก็ได้มีการเปิดหลักสูตรรวมถึงศูนย์วิจัยด้านควอนตัมโดยเฉพาะนอกจากนี้ยังมีโครงการฝึกอบรม รวมถึงแฮกกาตอนค่ะ เพื่อที่จะสร้างชุมชนของคนที่สนใจและเชี่ยวชาญด้านควอนตัมในประเทศอีกด้วย ที่น่าสนใจก็คือซาอุดิอาระเบียมองว่าเทคโนโลยีควอนตัมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องทดลองนะคะ แต่สามารถนำมาแก้ปัญหาที่สำคัญของโลกได้จริงๆ อย่างเช่นโครงการ Quantum for Society Challenge ค่ะ สนับสนุนสตาร์ทอัพและนักวิจัยในการพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัม แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงสุขภาพและความยั่งยืน เทคโนโลยีควอนตัมมีศักยภาพที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมหลายประเภททีเดียวนะคะ ตั้งแต่การพัฒนายา การสร้างวัสดุใหม่ๆ ไปจนถึงการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในอุตสาหกรรมพลังงานก็สามารถทำได้ ซาอุดิอาระเบียค่ะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะกำลังเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ของตัวเอง จากอดีตที่พึ่งพิงเพียงแค่น้ำมัน สู่การเป็นประเทศแห่งนวัตกรรม การท่องเที่ยว และศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแห่งอนาคต
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.